สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศครับพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรช่องอมรินทร์ทีวีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก่อนจะไปเข้าวิเคราะห์วิจารณ์กันครับขอฝากมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดเว็บมวยที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเรทราคาดีที่สุดในชั่วโมงนี้เล่นง่ายๆสมัครง่ายๆเพียงแอดไลน์ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับมาตรฐานมั่นคงบริการดีนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดประจำสัปดาห์นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมเจอกันกับศักดิ์สุริยาศักดิ์สุรินทร์ในพิกัดหนึ่งร้อยสี่ปอนด์เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนั้นปีนี้อายุ สิบแปด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นนักมวยชาวฝรั่งเศสครับซ้อมที่คมเพชรมวยไทยเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธมีทุกลูกนะครับเตะต่อยรุนแรงฟันศอกคมวงในมีเด้งตีสู้อาวุธหนักแรงทุกลูกฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนแสนเก่งเดชเพชรสีทองครับที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ในเวท หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเพชรประภาพรสอเดชพันธ์ที่ตะวันนาครับเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับต่อยไว้ หนึ่งร้อยห้า ปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนเบิร์ดเดย์ทีบีเอ็มยิมครับที่ราชดำเนิน สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสาม ปอนด์ส่วนคู่ชกครับศักดิ์สุริยาศักดิ์สุรินทร์ สิบแปด ปีเช่นกันสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นมวยกรุงเทพมหานครครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องได้ทั้งบู๊ได้ทั้งบุญมีทั้งนอกมีทั้งใน เดินได้ถอยเป็นครับนอกก็เตะต่อยรุนแรงฟันศอกแม่นคมนะครับวงในมีกดแขนไล่แขนแทงยัดไส้แรงแล้วก็มีเหลี่ยมหักเททิ้งเก่งครับฟอร์มหลังก็ถือว่าสดทีเดียวนะครับแพ้คะแนนเงาอีทีปตททองทวีที่ตะวันนาเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยเอาไว้ในเวท หนึ่งร้อยสอง ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสองชายสี่เครื่องครัวเทอร์โบชาร์กนะครับที่เวทีมวยตะวันนาเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสาม ปอนด์แล้วก็มีชนะน็อกยกสองเพชรเอกแสงทองค้าแก๊สนะครับที่ราชดำเนิน สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ในเวท ร้อย ปอนด์นะครับคู่นี้นะครับรูปร่างใกล้เคียงคู่ขี้สูสีกระดูกมวยประสบการณ์พอกันครับผมยังชอบนะครับที่นักมวยชาวไทยอย่างศักดิ์สุริยาศักดิ์สุรินทร์นะครับจะเป็นฝ่ายอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือที่ดีกว่าเอาชนะเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมไปได้ครับต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดประจำสัปดาห์นี้เป็นการพบกันระหว่างเพชรสงวนเอราวัณเจอกับลูกช้างเพชรสมนึกเจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครับเพชรสงวนเอราวัณเป็นมวยจากปัตตานีนะครับเก่าเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงแฟนมวยรู้จักกันดีต่อยมานานนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีนอกได้ในมีนะครับ ตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยคล่องแคล่วแต่ไปไปไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่แต่ได้ลูกเก๋านะครับฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีที่ช่องเจ็ดสีตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแล้วก็ชนะน็อกยกสี่ลุงเพชรเพชรเจริญที่ลุมพินีครับ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็มีแพ้คะแนนเอกลักษณ์สสมานกาเมนที่เวทีลุมพินีครับ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ส่วนลูกช้างเพชรสมนึกนะครับปีนี้ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นมวยจากร้อยเอ็ดแต่ว่าก็ไปซ้อมที่อยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึกนะครับเป็นมวยประเภทบู๊ดุดันเปิดเกมเดินคว้าคอแทงเข่าล็อกลัดเด้งตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเตะต่อยรุนแรงปลายมั่นคง มีลูกบู๊ลูกสู้มีฮึดตลอดนะครับฟอร์มหลัง แพ้คะแนนสิงห์สโชคมีชัยที่ราชดำเนินนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ แล้วก็มีชนะคะแนนศิลาเพชรชวราพลนะครับที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับแล้วก็มีชนะคะแนนสิงห์หนุ่มสมิงหนุ่มสจเล็กเมืองนนท์ที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปอนด์ครับคู่นี้นะครับเพชรสงวนได้เก่าได้จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับแล้วก็จะได้เรื่องของกระดูกประสบการณ์เจอเบอร์ดีผ่านเบอร์ใหญ่ไม่เยอะกว่าแต่หยุดไปนานหายไปนานนะครับถึงแม้จะเคลื่อนไหวที่ต่างจังหวัดมาแล้ว ส่วนลูกช้างเพชรสมนึกนะครับก็จะได้เรื่องของความสดความหนุ่มลูกบู๊ลูกสู้แล้วก็ได้เคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับมุมมองผมคู่นี้ชอบไปที่มวยเก่าเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงนะครับอย่างเพชรสงวนเอราวัณนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะลูกช้างเพชรสมนึกไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่สามของการถ่ายทอดสดเป็นการพบกันระหว่างสิงห์อุดรกอไซกอซอยตันนะครับเจอกับเพชรปวลิตทีบีเอ็มยิมสิงห์อุดรกอซอยตันปีนี้ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นมวยจากโคราชซ้อมที่ค่ายมวยศิริลักษณ์มวยไทยจังหวัดอุดรนะครับถนัดขวารูปร่างสูงยาวเข่าแหลมอาวุธมีทุกลูกนอกได้ในเหนียวเดินเตะขวาต่อยขวานะครับในเกาะตีขวางหน้าแทงยัดไส้แรงขยันออกอาวุธบู๊สู้ตลอดปลายแข็งแกร่งแข็งแรงฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเพชรพัทยาแฟร์แท็กที่ราชดำเนิน สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์แพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับต่อยไว้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์แล้วก็มีชนะคะแนนเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรที่ช่องเจ็ดสีครับเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ส่วนเพชรปวลิตทีบีเอ็มยิมนะครับก็มาจากสาย สายศึกของกลุ่มพลังใหม่นะครับ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเป็นมวยโคราชเหมือนกันนะครับซ้อมที่ค่ายมวยทีบีเอ็มยิมถนัดขวาเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมคว้าคอล็อกลัดตีบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งนอกมีเตะมีต่อยนะครับเรียกว่าครบเครื่องเลยทีเดียว ฟอร์มหลังแพ้คะแนนผลพลันชัยที่บ้านแพ้วสมุทรสาครเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า วันนั้นก็ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับก่อนนั้นก็มีชนะคะแนนเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ แล้วก็มีชนะน็อกยกสี่เพชรทองคำเดชเพชรสีทองที่ราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ในเวท หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์นะครับคู่นี้ก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีต่างศึกต่างสาย เกียรติเพชรเจ็ดสีเจอกับกลุ่มพลังใหม่นะครับสิงห์อุดรกอไซตันจะได้เปรียบในเรื่องของกระดูกประสบการณ์การผ่านมวยนะครับแล้วก็อาวุธครบเครื่องส่วนเพชรปวลิตจะได้เปรียบรูปร่างแต่กระดูกเป็นรองมุมมองผมนะครับชอบไปที่เพชรปวลิต ที บี เอ็ม ยิมนะครับรูปร่างสูงใหญ่ยาวกว่าเข่าเข่าต่อเข่านะครับคิดว่าคนตัวใหญ่มันจะได้เปรียบคนตัวสูงมันจะได้เปรียบครับเพชรปวลิต ที บี เอ็ม ยิมจะเป็นฝ่ายเอาชนะสิงห์อุดรกอซอยตันไปได้ครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างคมเพชรโชติบางแสนเจอกับโฟกัสแอสสันป่าตองในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครึ่งต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครึ่งคมเพชรต่อให้สองปอนด์นะครับก่อนที่จะไปฟังข้อมูลนะครับฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับมวยพักยกหนึ่งหนึ่งแปด เรทราคาดีที่สุดในตอนนี้นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติออกตัวได้ทุกยก เล่นง่ายสมัครง่ายๆเพียง แอดไลน์ แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด แอท พี เค หนึ่งหนึ่งแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับคมเพชรโชติบางแสนปีนี้ ยี่สิบสอง ย่าง ยี่สิบสาม นะครับตีว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วกันสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรเป็นมวยโคราชซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือนะครับแถวสวนหลวงเป็นอายุแค่ ยี่สิบสอง แต่เก๋าเกมมากเจอเบอร์ดีผ่านเบอร์ใหญ่มาทุกทุกทุกคนนะครับในรุ่นในสายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องมีทั้งบู๊มีทั้งบุญนะครับนอกก็มีศาสตร์แข้งต่อยหมัดนะครับในมีขวางหน้าแทงยัดไส้นะครับ จังหวะเป็นต่อก็คุมเกมต่อยดีนะครับส่วนจังหวะเป็นรองก็มีเปิดเกมสู้นะครับเปิดเกมสู้เดินเตะเดินต่อยล็อกลัดเด้งตีนะครับเรียกว่าครบเครื่องเป็นมวยหนึ่งในนักมวยที่เก่งที่สุดในพิกัดไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของวงการมวยไทยยุคนี้นะครับฟอร์มหลังชนะคะแนนคัมแบ็กทีเคยุทธนาที่เวทีมวยตะวันนา ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับแล้วก็มีแพ้คะแนนวิวเพชรโกศลที่เวทีมวยตะวันนา แปด ตุลาคม หกห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์แล้วก็มีชนะคะแนนธงน้อยวอสังประภัยที่ราชดำเนิน ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ ส่วนคู่ชกโฟกัสแอสสันป่าตองปีนี้ สิบเก้า ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรเป็นมวยเชียงใหม่ซ้อมที่ค่ายมวยแอสสันป่าตองถนัดซ้าย ทรงสไตล์การชกก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดักสาดแข้งต่อยดักสาดแข้งซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงในก็มีสอนในไล่แขนสู้หลักเหลี่ยมดีต่อยหมัดฟันศอกคมนะครับกำลังสดกำลังแรงฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ช่องเจ็ดสี สิบสาม พฤศจิกายน หกห้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์แล้วก็มีชนะคะแนนคัมแบ็กทีเคยุทธนาที่ช่องเจ็ดสีวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อยไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์แพ้ครั้งสุดท้ายครับให้กับรณชัยตอรามอินทราที่เวทีมวยตะวันนาตั้งแต่วันที่ สาม กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า วันนั้นก็ได้น้ำหนักสองปอนด์ หนึ่งร้อย ยี่สิบหกต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับวันนี้ก็ขึ้นมาชั้นรุ่นพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับคมเพชรจะได้เรื่องของความเก๋ากระดูกประสบการณ์การผ่านมวยที่เหนือกว่าดีกว่านะครับส่วนโฟกัสกำลังสดกำลังแรงกำลังได้ใจนะครับรุ่นเดียวกันปราบมาหมดแล้วคู่นี้นะครับมุมมองผมก็ยังชอบไปที่มวยนะครับที่เก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงนะครับจังหวะเข้าได้เข้าเข็มจังหวะฉุกเฉินนะครับเอาตัวรอดได้คมเพชรโชติบางแสนครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะโฟกัสแอสสันป่าตองนะครับสองตัวชอบมากๆนะครับฝากไว้ สองตัวชอบมากๆนะครับตัวหนึ่งนะครับให้ไปที่เพชรสงวนเอราวัณนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงกว่าทรงมวยได้เปรียบจะชนะลูกช้างเพชรสมนึกนะครับตัวที่สองครับคมเพชรโชติบางแสนนะครับเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์ดีกว่าถึงแม้จะต่อน้ำหนักสองปอนด์คิดว่าไม่มีปัญหาคมเพชรโชติบางแสนจะชนะโฟกัสแอสสันป่าตองนะครับท้ายคลิปคัดฝากแฟนหมัดมวยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่องทีเด็ดมวยไทยไว้ด้วยนะครับจะได้ติดตามเมื่อเราจะทำคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณและสวัสดีที่เข้ามารับชมครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ